พี่น้องป้องไปเพิ่นก็มาขอเลขขอเบอร์ตามเคยละ
แม่
พี่น้อง มาถ่ายจุดนี่จุดเดียวจุดต้นคูนสีทองล่ะ ก็ลงไปแล้วประมาณจักสามกิบสี่กิบเด้อพี่น้อง
จำเอาอันนี้
อ่า อันนี้พี่น้อง ญาอยู่ทางบ้านไกลๆล่ะเพิ่นมา ผู้เฒ่าผู้แก่ ลงมาขอเลขขอหวยตามต้นคูนสีทองที่ออกมาแปลกๆพี่น้องเพิ่นก็อยากมาเบิ่ง
จุดธูปจักดอก
เดี๋ยวไป
พี่น้องอยากมาเบิ่ง
จุดจักดอก
เห็นตัวเนาะบ่เคยเห็น
ผู้เพิ่น จังญาเนี่ยก็ไปประมาณแปดสิบกว่าไปญา ประมาณแปดสิบเนาะบ่เคยเห็นจักเที่ยเนาะแปดสิบเนาะ
เจ็ดสิบกว่า
เออก็สิบ่เคยเห็นจักเที่ยแม่นบ่
เปียกก็
เออ
นั่งบ่เปียก
ทั้งบ้านมีบ่เสียต้นคุณน่ะ แต่บ่เคยมีอันนี้ล่ะของแท้เลยแน่นอนเลยล่ะ
แน่นอนเลยเหรอบัดนี้
เออผู้อยู่นี่ก็บ่เคยเห็น ก็เบิ่งซื้อมือแล้วล่ะมาซื้อมือ อ่ามาถ่าย ให้พี่ให้น้องเบิ่ง อ่าลงทั้ง YouTube นี่ล่ะลงคลิป YouTube นี่ล่ะคุณแม่
คนหลายตัวนี้ว่าซั่น
อ่ามีซุมือ บ่บาจักมือเลยตาข่อยมาเนี่ย มีซุมือ เมื่อวานเนี่ยทั้งบ้านไผ่มาเมื่อวานเนี่ยอำเภอบ้านไผ่มา
ลาบอยู่ ได้น้ำเพิ่นอยู่งวดว่าหนึ่งเก้า
เออ
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าออกมาตรงเลย ตรงเป้งเลยล่ะในใบ
เอาไปเสียบ เสียบที่ไหน ไปดา
เอาจุดจุดธูปนั่งหน่อยจุดธูป
ไปเลยไปจุดไปย่างไป เอาไปจุดไปติดตั้ง
นั่งไปโลดนั่งลง
น่าเพิ่นกะ มีมาแน่ซุมื้อนั่นล่ะ
ก็จังว่า
บางมื้อก็หลายบางมื้อก็น้อยคนน่ะ
เบิ่งลุกขึ้นก็ไม่เอาไม้
แต่จังหวะดอกจังหวะเพิ่นว่างเพิ่นก็มา คือว่า
เต
เพิ่นมีก็มีมาซุมื้อซุยาม มาตอนนี้ประมาณรอบใบหนึ่งใบสองก็มีมาอีกเด้อคุณแม่ มีใบหนึ่งใบสองมาอีกก็มีมา จักสิแม่นบ้านใดก็บ่ฮู้จักกันละเพิ่นก็อยากเห็นคือกัน
นี่นะว่าบ่ได้ก็ว่าอยากเห็นน่ะเราดินเพิ่นว่าก็เลยอยากเห็นก็มานำเพิ่น
ต้นคืนคูนนี่มันก็สิบ่ ออกสีนั่นดอกมันสิเป็นสีทองตลอดเลยแต่ว่าต้นข้างกันเนี่ย ก็มันเกิดก่อนมันก็สิเป็นธรรมชาติของมัน อ่าต้นนี้บ่มันธรรมชาติมันแปลกหมู่น่ะนะ อ่า แปลกหมู่เป็นใบสีทองขาบเหลืองนิด
งามงามยังว่าใบเพิ่น
งามเนาะ
มันงามบ่ตกสีดอกเทพเพิ่นน่ะ
อ่า อ่า
เทพเพิ่นบ่ตกสีดอก
มื้อนี้ก็อากาศรู้สึกว่าฝนตก
เอาจะเฮ็ดจังซั่น
ตกมาตั้งแต่พุ่นละ ตั้งแต่หกโมงเช้าพุ่นละจนป่านนี้ก็ลิ่นๆอยู่บ่เห็นแสงตะเวนปานใดดอก เห็นก็เห็นพอมั่วๆนี่
เพิ่นผู้งามผู้งามจ้ะ
อากาศดี
นี่แหล้วงาม
มื้อนี้อากาศดีอยู่ดอกมัน
เห็น
อ่า
นั่งเบิ่งทางในงามสวยงาม
อ่าส่วนเลขสิออกมันหลายๆมื้อเติบอยู่ดอกจะค่อยมาอีกรอบ
งาม
จังใกล้ๆก็จังมาอีกก็ได้
สองรอบก็ได้ เออมาอีกมาอีก
ผมผมยาวผมผมยาวผมท้วม
ไม่เห็นน่ะก็สิอยาก
เอาละเอาละอยู่
ทางเทิงบานุ่งเพิ่นนุ่งผ้าจำกระเบน
อ่าเบิ่ง
เอาละ
ขอเลขขอหวย
อืมชุดขาว
บูชา
งาม
อธิษฐานเอาล่ะคุณแม่อธิษฐานเอา
เพิ่นงาม
สาธุเด้อ ลูกสาวหลานสาวก็จะแม่นมันให้ มาบัดนี้แต้มมาเบิ่งเลขแล้ว
ต้นคูณนี่ต้นคูณต้นสีขึ้นสีทองมันได้ประมาณเดือนกว่าเดือนเดือนแปดเก้ามื้อนึง
อยู่ในใบ เพิ่นสิบอกยาย พุ่นพุ่นไปเบิ่งตัวเลขอยู่ในใบคูณนั่นตัวใดเพิ่นบอกตัวใด
ลองใส่รองเท้าค่ะ
ถามดู
ได้อยู่ได้ตัวใดเพิ่นให้อยู่ดอก เพิ่นให้โชคทุกคนนั่นล่ะมา
ขอโชคขอลาภ
อืมขอโชค
ครับสวัสดีครับ
ขอโชคเด้อขอโชคนำ
คลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้เนาะพี่น้อง
จ้า
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ก็เบิ่งดีๆเบิ่งดีอยู่ในใบเห็นเลขก็บอกยายเด้อ
นำเด้อ แล้วคลิปหน้าก็สิ ถ่ายมาให้พี่น้องได้เบิ่งอีกสวัสดีครับ